รายได้จากการทำ YouTube เกือบ สอง ปีของเราเนี่ย ได้เท่าไหร่ YouTube ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังน่าทำอยู่หรือเปล่านะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังบ้านช่องเราเป็นยังไงบ้างนะ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SECTION F วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดหลังบ้านช่อง YouTube ของเรานะทุกคนที่ทำมาเกือบ สอง ปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมี sub อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย subscribe เนาะต้องบอกว่าเราเริ่มทำ YouTube โดยเริ่มจากศูนย์เลย ไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้มี skill ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรเลย แค่มีกล้องถ่ายตัดง่ายๆ แล้วก็อัพลงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังบ้านช่องเราเป็นยังไงบ้างนะ
การผ่านกฎการสร้างรายได้ใน YouTube เนี่ยจะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน ชั่วโมงรับชม สี่พัน ชั่วโมง และคลิปจะต้องไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ
ซึ่งเราเนี่ยได้เปิดการสร้างรายได้ไป เมื่อประมาณเดือนตุลาปลายปลายเดือนตุลาเนี่ยเปิดสร้างรายได้แล้ว รายได้ YouTube ของเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคน คือข้อมูลบางส่วนเราอาจจะเปิดให้ดูไม่ได้นะทุกคน เออ อันนี้ก็เข้ามาที่หลังบ้าน YouTube ของเราแล้วนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเราให้ดูข้อมูลทั้งหมดเป็นตลอดอายุการใช้งานเนาะ ยอดวิวของเราทั้งหมดตอนนี้เนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับทุกคน คลิปที่แมสที่สุดเลยก็คือคลิปแรกเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม วิวนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน มันก็จะมีบอกว่ารายได้ของเราเนี่ยประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยรายได้ปัจจุบันของเราอยู่ที่ ห้าจุดสี่สอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับทุกคน ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณนี้ อืม ก็เป็นรายได้ทั้งหมดจากการทำ YouTube หนึ่ง ปีกว่า แต่ว่าเราเปิดสร้างรายได้เนี่ยประมาณ ห้า เดือนเองนะ เปิดสร้างรายได้ประมาณ ห้า เดือน ก็รายได้อยู่ที่ประมาณ ห้า ดอลลาร์นะครับทุกคน ก็ ประมาณนี้นะ เออ ต้องบอกว่าเราอะอัพคลิปไม่ได้แบบประจำด้วยแหละ เดือนหนึ่งบางทีแบบบางเดือนก็ไม่ได้อัพคลิปเลย หรือว่าบางเดือนก็อัพคลิปแค่คลิปเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้าใครขยันทำคลิปอะก็อาจจะได้รายได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราอะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแล้วก็แบบไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไร ถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรแนะนำก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าอยากให้เราทำอะไรบ้างนะครับทุกคน จะแนะนำในการทำ YouTube ปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็ยังน่าทำอยู่ไหมสำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์นะ
จุดสำคัญในการเริ่มทำ YouTube ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคอนเทนต์จะต้องน่าสนใจ เลือกทำในสิ่งที่ชอบ แล้วก็สร้างเอกลักษณ์ให้กับช่องนะ
จริงๆแล้วถ้าทำเป็นงานอดิเรกหรือว่ามีความชอบส่วนตัว คือทำไปเลย ทำไปเลยโดยไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจรายได้อะไรทั้งนั้นทุกคน ทำเพื่อความสนุกทำเพื่อแบบความสบายใจของตัวเองแค่นั้นจบ ยังน่าทำอยู่นะ ส่วน ใครที่คิดว่าอยากจะมาทำ YouTube เป็นรายได้หลักเนี่ย ก็ต้องดูก่อนว่าคอนเทนต์มันปังไหม คิดว่าคอนเทนต์ที่เราจะทำอ่ะมันปังไหม ทำแล้วก็ห้ามท้อด้วย เออ ทุกคนมันห้ามท้อจริงๆ มีเวลาในการทำคลิปเนี่ยมากน้อยขนาดไหน หรือว่า skill ในการตัดคลิปเนี่ยมี skill มากพอในการทำคลิปลงประจำเป็นรายได้หลักหรือเปล่า อันเนี้ยก็ต้องถามตัวเองนะครับทุกคน เพราะว่าอย่างเราอะเราก็ไม่มีพื้นฐานการตัดคลิปมันเลย กว่าจะตัดคลิปได้ กว่าจะตัดแบบเป็นอะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาเกือบปีกว่าเลยนะ กว่าจะแบบกว่ามันจะคล่องอะ เออ ถ้าทำเป็นรายได้เสริม อันเนี้ยยังยังพอไปไหวอยู่ ยังพอได้อยู่ ทำเป็นงานอดิเรกยังพอไหว ถ้าทำเป็นรายได้หลักเนี่ย อันเนี้ยยังไม่แนะนำเนาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่ม ยังไม่แนะนำเลย อืม ถ้ายังไงแล้วเนี่ย ก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบกดซับกันเข้ามาแล้วก็ได้เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาในกลุ่มของฟลุกเองเนาะคิดว่าเออคนที่ดูยังพอได้อะไรบ้างก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำช่องของเรานะครับทุกคน แล้วก็ฝากช่องทางอื่นๆด้วยนะ ก็ช่องทาง ไอ จี Facebook แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดพยายามจะปั้นช่อง TikTok อยู่นะครับทุกคนก็ฝากไป ติดตามกันได้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือไร้สาระติงตองอะไรไปวันๆเออ ก็ฝากเข้าไปติดตามทุกๆช่องทางกันด้วย ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับทุกคน และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลา มีคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนเนาะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันไปละบ๊ายบาย